สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน แล้วก็ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นครั้งแรกที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทางเรานะครับ ไปหา ข้อมูลหาสูตรดีๆมาวิเคราะห์ให้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็สำหรับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับผู้ที่นะครับ กด สมัครสมาชิกของทางช่องเรากันมานะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเลยนะครับ ใครที่แอดไลน์เข้าไปนะครับผมก็จะส่งคลิปใหม่ๆนะครับ เผื่อบางคนมันไม่แจ้งเตือนให้นะครับ ก็ผมจะส่งให้ในส่วนของคลิปใหม่ให้นะครับ ในทางไลน์นะครับผม ก็ย้ำคำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือจะรับชมเพื่อใช้ประกอบการพิจารณานะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนัน ทุกชนิดทุกประเภทนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับเกิดจากการคำนวณนะครับ โดยใช้ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับนำมาคำนวณหาสูตรนะครับ สูตรไหนคิดว่าน่าจะดีเราก็จะนำมาคำนวณต่อและเอาผลลัพธ์มาวิเคราะห์กันนะครับ ส่วนจะมาหรือไม่มานั้นนะครับ เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ไม่อาจทราบได้นะครับ ไม่อาจเฉพาะเจาะจง ไม่มีการเน้นหรือไม่มีการชี้แนะว่าต้องเป็นตัวนี้ตัวนั้น 100% นะครับ สูตรไปยังไงว่ากันตามนั้นนะครับสำหรับหลัก10นะครับ หลัก10งวดนี้นะครับ 3 สูตรเหมือนเดิมนะครับ ชนตัวไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเป็นการสรุปหลัก10นะครับสำหรับ หลัก10ทั้ง3สูตรนี้นะครับ ผมจะขอ บอกไว้ก่อนนะครับ นี่คือสูตรแรกที่ผมไป ผมทำแยกมานะครับ ผมทำแยกไปแล้วนะครับ บางคนก็ตามเฉพาะสูตรนี้ผมเลยทำแยกให้นะครับ และก็จะมีหลัก10นี้จะมี2สูตรนะครับ อันนี้คลิปแรกไปแล้วนะครับ หลัก10ตัวนี้เฉพาะสูตรนี้นะครับเพราะมีแค่3ตัวนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ดูไม่ได้สนใจ2สูตรนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้ว่าการเลือกใช้เฉพาะสูตรไหนสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ ใช้วิจารณญาณและสติอันสัมปชัญญะนะครับ ก่อนที่จะเชื่อก่อนที่จะฟัง หรือแม้กระทั่งก่อนที่จะคอมเมนต์กันมานะครับผม ตามสถิติที่ประกบกันมาเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้นะครับมันมีงวดหนึ่งนี่ผมเอ่ยก่อนเลยงวดที่ออก30เนี่ยนะครับงวดที่ออก30เนี่ย ถ้า2สูตรนี้ประกบ แน่นอนไม่เข้า นะครับแต่ผมนำมาวิเคราะห์นะครับนี่คือประโยชน์ของการวิเคราะห์นะครับถ้าไม่งั้นงวดที่ออก30ตายครับตายอย่างเขียดเข้าใจคำว่าตายอย่างเขียดไหมครับตายอย่างเขียดคือเหยียดตรงๆ <laughs> นะครับตายอย่างเขียดคือเหยียดตรงๆไม่ได้ใกล้เลยนะครับมันจะชนกันแค่1กับ2มันจะได้แค่1กับ2ฉะนั้นผมก็เลยนำมาเป็นแค่4ตัวคือ3กับ5ผมพิกัดเลย ไม่3ก็5นะครับงวดที่ได้3ตัวเดียวงวดก่อนนะครับมันต้องดูนะครับว่าผมวิเคราะห์มายังไงสูตรไม่ตรงกันทำไมถึงเขียนได้4ตัวมันก็จะมีคนสงสัยแบบนี้แหละนะครับผมเนาะสำหรับสูตรนะครับใครอยากรู้ไปไล่ดูคลิปย้อนหลังเอานะครับแต่ถ้าขี้เกียจไล่ดูคลิปย้อนหลังนะครับก็จบตั้งแต่คำว่าขี้เกียจไล่แล้วนะผมจะไม่ได้มาอธิบายไม่ได้มาอันนี้อีกนะครับไม่ได้มาทำให้ดูอีกนะผมจะวิเคราะห์อย่างเดียวงวดนี้นะครับมันชนตัวเดียวนะครับผมบอกได้แค่นี้เลยนะครับชนตัวเดียวงวดนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับออก57นะครับผม เรามาดูผลกัน57เนาะ โทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดีนะครับมันร้อนพอมันร้อนแล้วมันปุ๊บมันก็ กว่าจะทำคลิปได้นี่นะครับถ่ายแล้วถ่ายอีกนะครับผมพอมันดับปุ๊บ มันก็ตัดทิ้งหมดเลยคลิปที่ผมถ่ายนะครับผมก็เสียดายอยู่กว่าจะทำได้แต่ละคลิปนะครับ5นะครับผม5นะ ถ้างวดไหนที่ผม หรือชุดไหนที่เป็นทะแม่งทะแม่งเนี่ยนะครับผมจะบอกเลยนะเป็นทะแม่งเอ๊ะมันยังไงอยู่นะอย่างเงี้ยนะครับ นี่แหละเหมือนงวดนี้แหละผมว่ามันยังไงยังไงอยู่ ผมว่ามันยังไงยังไงอยู่ นี่นะ เข้าตัวไหน จะวงเลยนะครับ มันก็มี5 5บางคนบอกว่าไม่ชอบตอนที่ผมทำเบลอผมไม่ได้ทำเบลอนะครับเข้าใจตามนี้นะผมไม่ได้ทำให้มันเบลอเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยกล้องมันไม่โฟกัสนะครับผมมัน auto focus นะครับมันไม่ใช่ว่าผมทำให้มันเบลอนะ <laughs> มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมเนาะมันเบลอเองนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่โฟกัสนะครับกล้องมันไม่โฟกัสเห็นไหมครับมันอยู่ที่จังหวะนะครับ แต่ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับขอบคุณที่ ไม่เลื่อน นะครับที่ ชมโฆษณาจบนะครับผม สูตรที่1นะครับงวดนี้ เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าอ้าวพออย่างนี้ทำไงเชื่อถือได้หรือไม่นะครับไม่ต้องเชื่อผม 100% นะครับผมเป็นเพียงคนนำสูตรนะครับมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่2ครับ เป็นไงครับงวดนี้ เป็นไงผมถามจริง นะครับ ผมถามว่าความมั่นใจจาก100เนี่ยเหลือเท่าไหร่ครับหรือจากที่ไม่มั่นใจหรือจะมั่นใจมากกว่าเดิม นะครับอยู่ที่วิจารณญาณและสติสัมปชัญญะของแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่า นะครับ ทั้งสองสูตรนี้นะครับคำนวณมาคนละแบบคำนวณมาคนละอย่างคนละอันกันเลยนะครับ ใครที่ตามกันมานานรู้นะครับ แต่ ดูครับ เอาตัวชนให้ดูเลยนะครับ ชน0ตัวเดียวครับ เป็นไงครับคนที่เล็ง92บัง23 32บังไปแล้วเจอ0ขึ้นมาโผล่บึ๊บขึ้นมานะครับ เจอ0โผล่ขึ้นมา ทีนี้นะครับ ตามความรู้สึกผมนะครับถ้าจะให้ผมวิเคราะห์ นะครับถ้าสมมุติ0ไม่มา สูตรนี้จะหลุดทันที ผมคิดว่า2กับ4จะไม่อยู่ถ้า0ไม่มา นะครับ ถ้า0ไม่มาผมคิดว่า2กับ4ก็ไม่มาสำหรับสูตรนี้ งวดนี้ผมกลัวสูตรนี้หลุดนะครับ อันนี้ย้ำว่าเป็นแค่ ความคิดของผมเองนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมคิดว่าสูตรนี้กลัวสูตรนี้จะหลุด นะครับเพราะว่า ถ้ามันเข้าเนี่ย3สูตรนี้ผมว่าถ้าเข้าก็เข้าตัวรองเหมือนลักษณะนี้1 2 3 5เห็นไหมผมกบมาให้นะครับ ผมคิดว่านะทุกคนฟังนะ ผมมีวิธีการตัดของผมนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่นะครับ ผมว่า ลอง9กับ1ฉะนั้นสรุปไปเลยครับ0 9 1หลัก10ไม่ต้องสนใจว่าผมไปวิเคราะห์ไปยังไงนะครับผมวิเคราะห์ไปตามนี้แหละ แบบนี้แหละแบบงวดเนี้ย1 2ทั้งที่มันเด่น1 2ใช่ไหมครับแต่อีกตัวอื่นไม่มาผมก็เอา3กับ5ตัวนี้ใส่แต่ผมคิดว่า ถ้ามาตัวเดียวจะจ๋าคือเลข0แต่ถ้า0ไม่มา2กับ4ไม่มาจะเหลือ9กับ1นะครับทำไมไม่เอา3 7มันอยู่ที่ ผมเองนะครับใครจะชอบ37ก็จัด37ไปผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับมันอยู่ที่ส่วนบุคคลเราเองเท่านั้น0 9 1ผมให้แค่3ตัวนะครับส่วนถ้าใครอยากเอา37ก็จัดไปได้เลยนะครับ หรือทุกคนจะตัด0ออก หรือจะเอาแค่2 4มันจะเข้าสูตรเดียวเหรอ ใช่ไหมทุกคนว่า ไม่2ก็4อย่างเงี้ยเอา2 4เหรอ น่ะใช่ไหมครับมันก็สุดแต่แล้วแต่นะครับซึ่งนะครับ วิเคราะห์แบบนี้นะทีนี้ มันจะไม่จบง่ายๆผมอยากให้ ทุกคนเข้าใจนะครับ ถ้าเทียบทุกคนนะครับตอนนี้091เฉพาะหลัก10นะ ถ้านำมาเทียบใส่ชุดนอกรอบครับ ถ้านำมาเทียบใส่ชุดนอกรอบ ชุดนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ91กับ37 91 37ทั้งหมดมันเด่นอยู่4ตัวตอนนี้ นะครับ ถ้าใครไม่ชอบ0ก็ได้ครับ เอาไปเลยดีครับ91 37นี่91 37 4ตัว นะครับ นี่4ตัวตัวเต็มเป็นตัวนี้ นี่ ถ้าวิเคราะห์ต้องให้สุดนะครับผม ตอนนี้0นะครับ ตอนนี้0เด่นสุด นะครับ หลัก10 0x ตัวรอง 9x 1x ตัวกัน 7x 3x เด่น รองกัน เด่นรองกัน มีทั้งหมด5ตัวนะครับ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลคือ5ตัว นะครับ ถ้าเข้าคือเปี้ยงแน่ๆ5ตัวนะครับแคบๆนี่คือ91ไอ้091นะครับแคบที่สุดคือ0ตัวเดียวชนด้วยกัน3สูตร นะครับ นี่เห็นไหม แต่สถิติชุดนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย3สูตรเนี่ย ถ้าชนกัน3สูตรมาครับ ถ้าชนกัน3สูตรมา ถ้าเอาไปประกบกับตัวเด่น เด่นนอกรอบ มันชน9กับ3ใช่ไหมครับตอนนี้นะครับ9กับ3ใช่ไหมตอนนี้ ใส่เลยนะครับ09 03นี่ตรงๆนะครับ ตัวรองอ้าวจัดให้อีก99 93 19 13 อ้าวตัวกันนะครับ 79โอ้สวยนะ 79 มันออกไปแล้วด้วยนะครับ 73ไม่แน่นะครับ 39 33 นะครับ ที่ผมคิดว่ามันจะไม่ออกนะ ย้ำว่าผมนะ ผมอย่างเดียวนะ ความคิดของผมนะ 3993 เพราะถ้าผมทำแล้วมันตัวกลับแบบนี้มันไม่ออกนะครับ มันไม่ออก ที่ผมทำที่ผมเคยทำนะ ตั้งแต่ผมทำมาน่ะ มันไม่ออก ถ้ามันมาชนกันแบบเนี้ย นี่แหละครับ ไม่น่าจะไปไหนนะผมว่านะครับ 93 เนี่ย ประกบใส่ตัวนี้ รอดูหลัก10ครับ เอ้ย รอดูหลักหน่วย หลักหน่วยได้ตัวเดียวอีก นะครับ งวดนี้ถ้าเอาตามจริงหลัก10ได้ตัวเดียว ของสูตรงวดเมื่อกี้นะ แบบเดียวกันกับงวดเมื่อกี้เลยนะครับ หลักหน่วยก็ได้ตัวเดียวนะครับ ผมจะไม่มีการปรับปรุงสูตรนะที่พูดไปเบื้องต้นเนี่ย แต่นะครับ ในเมื่อมันได้ตัวเดียวนะครับ มันก็ต้องมีตัว กันไว้นะครับ เผื่อใจไว้ เพราะว่ามันตัวเดียวมันมีความเสี่ยงสูงนะครับ ถึง 90% นะครับ ตอนนี้มันศูนย์ตัวเดียวเลย เนี่ย เห็นไหมครับ แถวนี้เลยเนี่ย ถ้าสมมุติเอาไปประกบชุดนอกรอบเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปตัดดงตัดดับเลยเนี่ย ไม่ต้องไปตรงไปแต้มเลยเนี่ย เนี่ย ตอนนี้มันได้ศูนย์ตัวเดียวนะครับ อันนี้ไปประกบเลขนอกรอบชุดนอกรอบนะครับ นี่ของงวดเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์แบบงวดเมื่อกี้แล้วนะ เนี่ย นี่ของงวดเมื่อกี้เห็นไหมครับ หลักสิบผม7กับ5เห็นไหมเนี่ยนะครับ แบบนี้เลย นี่7กับ5